ำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล
มันก็มีการรำ เพิ่งจะเริ่มเป็นวันแรกวันนี้
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นยอไหว้ บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ยกยก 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 ยก
นะครับ
ยกยก ยกยก ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับฮู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
โอ้โห
ของเราก็อยู่ตรงนี้นะ
โอ้โห มาเยอะมาก มีแต่ยูทูบเบอร์นะครับ โอ้โห นี่ถือว่าไม่ธรรมดา
มีคนเดียวสบายกว่าเพื่อนเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
มีคนเดินเลย
เขาไม่เคยเดินแล้วครับ พอลงมาเขาก็ใช้ไม้กระเท้าเลย
สบายกว่าเพื่อนนะ
สบายกว่าเพื่อน นี่นะครับ ถือว่ายูทูบเบอร์มากที่สุดในประเทศก็ว่าได้ที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ หาไม่ได้อีกแล้ว นอกจากที่นี่เท่านั้น
เริ่มมีการรำแล้ว
ใช่
หลังจากที่เราได้ยินแม่ใหญ่ย่าประกาศเมื่อคืนนี้เนาะ เดิมทีจะให้เริ่มรำตั้งแต่ 10 โมงนะครับ แต่ว่า FC หลายคนก็รอไม่ไหวนะครับ เพราะว่า ขอพรจากปู่ปาริจิตนาคราชนะ เราอยากจะมาแก้บนเนาะ ก็ในเมื่อ FC เขาก็
นี่นะครับ ยูทูบเบอร์เยอะมาก อ๋อ
ก็คงจะ
นี่ครับ
ขึ้นไลฟ์สดก็อีกแล้วนะฮะนึกว่า
พวกแก๊งจำปานะครับ เขาว่ากันแบบนั้น เริ่มรับงาน หลังจากที่ขาดหายไป นานนะครับ ตอนนี้เขาก็ปล่อยให้รำมาได้
โอเคเดี๋ยวเราจะรำนะ
อื้อฮือ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ทุกท่าน
โอ้โฮครึกครื้นมาก
กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะ
โอ้โฮนี่เป็นไง นี่โพธิ โอ้โฮ
รู้สึกว่านางรำหลายๆคนจะลืมท่ารำนะ
เป็นไง อือฮึ <chuckles>
ลืมท่ารำนะฮะ ลืมใช่ไหม ครับหลายๆคนดูเหลือบตาดูกันอยู่นะ
อา ไม่ได้รำกันมานาน
เหลือบตาดู
ก็อาจจะลืมได้นะครับ ท่ารำ
ต่อไปนี้จะเป็นการ20ประมาณนี้
นี่ยังมาไม่ครบนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ถ้ามาครบนี่แน่นนะครับ
แน่นอะไร
แน่นถนนนะครับ
แน่นถนน
นี่ยังมาไม่ครบนะครับ ในหมู่บ้านยังมีเหลืออีก ชาวบ้านยังมีอยู่
โอ้โหอันนี้
อันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ
เป็นรุ่นใหญ่ป่ะ
นี่เป็นรุ่นใหญ่นะ
โอ้โหใหญ่มาก
อะฮะ
นะอันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะทุกท่าน
รุ่นใหญ่ครับ นี่เริ่มรุ่นใหญ่
แม่ผู้ใหญ่เนาะจะมีแม่ผู้ใหญ่นะ
แม่ผู้ใหญ่เป็นผู้นำ
เว้นยายอุ่นนะครับแล้วก็ยายโจ้นะครับ
อา
แล้วก็ใครอีก
โอ้โฮ
แม่คำสาย
กำลังจั
น้าต่าย ยาชิ
ดขบวน
โอ้หลายคนเลย
โอ้โฮ นะ อ๋อ
เดี๋ยวมีคนอกแตกตายอ้าวให้เขาแตกตายไปเลย
อะฮะ
ให้เขาแตกตายไปเลย
นี่ขนาดรุ่นกลาง ถ้ารุ่นใหญ่จะรุ่นใหญ่กว่านี้นะ
รุ่นมีรุ่นใหญ่กว่านี้อีกนะ
มีกว่านี้อีก แต่ต้องใส่รถมานะ เพราะแกเดินไม่ได้เท่าไร
กดให้แล้วนายโพขอบพระคุณครับ
อื้อฮือ อื้อฮือ อืม อื้อฮือ อืม อืม เป็นไง
นานมากแล้วไม่เคยได้ยินแบบนี้นะไม่เคยเห็นภาพแบบนี้นะทุกท่านนะ
โอ้โฮรำ หน้าปู่นะครับ ตอนนี้ คิดว่าต่อไปนี้ก็คงจะคึกคักมากขึ้นนะครับ
พระเอกนะ ไม่สิงสถิตอะไรนะมันเป็นยังไงหมอลำเขาพูดเนี่ย
โอ้โฮ นี่ครับ
ทางช่องในโพธิชาแนล บ้านกกอกล้วนๆเลยนะคะ มีกกตูมอยู่สอง
นี่นะครับ
มีกก
พญานาค
แม่ละ แม่บุญถินค่ะนะคะ ตรงนั้นกกอกล้วนๆเลยนะคะ
อันนู้นก็ศาลเจ้าแม่สารภีนะครับ นี่ครับ เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลาย นี่นะครับ ถึงจะนานไปหน่อย แต่ก็ได้มารำอีกครั้งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ใช่
นะครับ ต่อไปนี้ก็น่าจะครึกครื้นขึ้น
ใช่ ต่อไปนี้ก็จะสงสัยจะได้ทุกวัน ก็
ก็ขอให้เป็นแบบนั้น
ใช่
นี่นะครับ ยูทูบเบอร์
ก็เก็บภาพนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับทุกท่านเนาะ หลังจากเครียดมาทั้งวันนะครับทุกท่าน ดูบรรยากาศ
น่าจะลงได้นะครับ ตอนนี้น่าจะขอจบคลิปได้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ